สวัสดีครับ Attawit Champian จากเพจดักแฮมบายบาลอส มีเพื่อนๆนะครับอยากจะทราบว่าถ้าต้องการจะรับ SSTV เนี่ยหรือว่ารหัสสัญญาณภาพที่ส่งมาลงมาจากดาวเทียม หรือว่าจะเป็นสถานีอวกาศนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ จะมีกิจกรรมที่จะปล่อยสัญญาณ SSTV นะครับใน ผ่านประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่เวลาประเทศไทยนะครับ หกโมงยี่สิบห้า นะครับไปจนถึง เที่ยงคืนนะครับของของวันนี้แหละ แต่ว่าเขาจะมีเป็นรอบๆนะครับสำหรับรอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆทางหน้าเพจอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเรามาดูวิธีการก่อนนะครับเวลาที่เรารับดาวเทียมเนี่ยเพื่อนๆลองดูบนท้องฟ้านะขอให้ ขอให้เรามองเห็น เรามองเห็นท้องฟ้าได้โล่งๆนะครับแบบนี้นะ นะครับแล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้เลยครับเพื่อนๆอย่างแรกแน่นอนครับเราจะต้องมีวิทยุสื่อสารก็ใช้เป็นรุ่นอะไรก็ได้เพื่อนๆใช้เป็น วิทยุรุ่นไหนก็ได้นะครับที่เปิดความถี่หนึ่งสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนๆเตรียมการดังต่อไปนี้ขั้นแรกเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งก่อนนะครับชื่อ Robot สามสิบหก อันนี้ในใน Android นะครับ Robot สามสิบหก เดี๋ยวผมจะวางลิงก์เอาไว้ให้ ในโพสต์นี้แล้วก็หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้เขาจะ เขาจะ decode ก็คือเขาจะถอดรหัสไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีสัญญาณใดๆก็ตามนะครับคราวนี้แล้วเราจะเริ่มได้ยังไงนะครับวิธีการง่ายมากเพื่อนๆก็เปิดโทรศัพท์เปิดแอปพลิเคชันตัวนี้แบบนี้แหละ และหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เปิดวิทยุนะครับที่ความถี่ที่ผมแจ้งเพื่อนๆทราบนะครับแต่ว่าอันนี้อันนี้ผมทำทดลองให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเพราะฉะนั้นความถี่นี้ยังไม่ใช่นะเดี๋ยวเพื่อนจะต้องเปิดความถี่ที่ผมแจ้งนะครับหลังจากนั้นเราดูรอบของดาวเทียมว่าเขาจะเข้าเมื่อไหร่แล้วเราก็มา standby เลยนะครับอยู่ในที่ที่โล่งๆโปร่งๆสักหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็เตรียมพร้อมมาส่วนสายอากาศเพื่อนๆในมุมที่จะเข้ามาเนี่ยถ้ามุมต่ำเนี่ยก็ใช้สายอากาศอาจจะถ้าใครมียากิก็ใช้ยากิได้นะครับแล้วก็ใครมี เป็นสายอากาศชักก็ได้สายอากาศยางก็ได้นะครับต้องลองดูนะแล้วก็ลด squelch ให้สุดไปเลยแบบนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมรับนะครับผมจะผมจะจำลองว่าถ้าสมมุติว่ามีดาวเทียมเอ่อถ้ามีสถานีอวกาศอย่างวันนี้ ไอ เอส เอส เนี่ยเขาปล่อยสัญญาณลงมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเวลาที่เขาปล่อยสัญญาณลงมา เพื่อนๆก็จะต้องเตรียมพร้อมนะครับเอาลำโพงอยู่ใกล้ๆกับ ไมโครโฟนของเครื่องวิทยุนะครับแล้วก็เปิดเสียงให้ดังเล็กน้อย แล้วก็รอเลยนะครับ หลังจากนี้คือเพื่อนๆรอนะครับ ว่ามีสัญญาณดาวเทียมมานะเดี๋ยวผมจะทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ในขณะนี้เขาก็กำลังจะถอดรหัสภาพนะครับ อ่านะครับ แอปพลิเคชันเขาก็จะบันทึกภาพเอาไว้อัตโนมัติเลยนะครับ วิธีการก็คือเราก็เข้าไปดูในรูปภาพของเรานะครับ ในรูปของเรา แล้วเราก็ดูตรงที่ ที่เขาบันทึกเอาไว้นะครับเราก็จะเห็นเป็นภาพ ที่บันทึกได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าจะต้องบอกเพื่อนก่อนว่าอันนี้คือ คือเป็นภาพที่ ที่ผมทำแล้วก็ทดลองส่งเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะครับแต่เดี๋ยวเพื่อนๆรับจริงอาจจะชัดกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีในการรับสัญญาณ SSTV ที่มาจากสถานีอวกาศหรือว่าจะเป็นดาวเทียมก็ได้นะนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผม Attawit Champian ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ